สวัสดีจ้า เอฟ ซี วันนี้ก็ อยู่ทุ่งนาลุงพลนะคะ มี โรตีเจ้าประจำมาอีกแล้วนะคะ โรตีอาบังเจ้าประจำมาอีกแล้วจ้า อาบังขายดีบอ ไม่เจออาบังนานเลยนะเนี่ย ไม่ได้กินนานแล้วนะเนี่ย อืม น่ากินมากเลย กินส้มตำเผ็ดๆพอดีเลยนะ เอฟ ซี เอ้ย เผ็ดมาก อืม น่ากินจังเลย
โรตียังได้กินเลยนะ ขนาดโรตียังได้
น่ากินมากจ้า เป็นตาแซ่บแท้ อันนี้ใส่ไข่ น่ากินจังเลย เอฟ ซี นะ
สีได้
ถ้ายายทำเป็นไหมเนี่ยอาบัง
ได้
อาบังอ้วนขึ้นนี่ ใช่ไหม เออทำไมไปกินอะไรมาอ้วนจัง เอออ้วนขึ้นนะ หล่อขึ้นด้วยนะนี่ กินดีอยู่ดีเลยอ้วนขึ้นบอก <laughs> ยิ้มอย่างเดียวนะ เอฟ ซี อาบังยิ้มอย่างเดียว เมื่อวานไม่ได้มาใช่ไหม ที่เขามีงานกันน่ะ วันเกิดลุงอ่ะ เมื่อวานน่ะ เขามาไอติมกันจน เจ้าไม่มา เขามาไอติมตั้งสามคันน่ะ
ไม่
ฮะ วันเกิดลุงไงเมื่อวานนี้
เมื่อวาน
โอ้ยไอติมสามคัน เหมา ถ้าโรตีมาคงใส่ได้ขายโรตีไม่มา คนเยอะด้วย เยอะจนถึงเย็นเลยอ่ะ
มาแล้วศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าสองหก
ของยายใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะ
แปดสอง ของเราใส่หมดทุกอย่าง เก้า ศูนย์เก้าสอง ไม่มา
น่ากินจัง เอฟ ซี หนู ถ้ายายทอดทอดเป็นไหมเนี่ย นะลองตีแป้งแบบนั้นดูอ่ะ จะตีได้ไหมบัง ฮะ
ได้ค่ะ
ได้อยู่บ่ อืม ยายทำไม่เป็นหรอก ไม่ ไม่ ไม่คล่องเหมือนบังเนาะ หนุนไข่ อืม เป็นแต่แซ่บหอมเชีย ก็ไม่ได้ใส่เนยบ่บัง
ใช่เนย
ใส่หน่อยเดียว
ลุงนะครับ
อ๋อ ใส่เนยมันถึงอร่อย ไม่ใส่เนยมันไม่อร่อยเด้อ
อ่า
เออ มันก็ไม่หอมสิ ให้มันเด็ดน้ำมันวางไว้ก่อน ยายจะเอาแผ่นนั้นล่ะ กรอบไหม กรอบไหมอ่ะ
กรอบอยู่
เออ วางไว้ก่อนให้น้ำมันมันเสด็จ ไม่ใส่น้ำตาลนะของยาย
ครับ ใส่แต่นมครับ
อืม โอ้กรอบอีหลีกรอบกรอบกรอบเลย เอฟ ซี เสียงกรอบดังดังดีนั่นเนี่ย ไม่ต้องห่อเอานั้นเอาอันนั้นใส่ถุง โอเค ของแม่ไม่ใส่อะไรเลยเนาะ น้ำตาลก็ไม่ใส่นมก็ไม่ใส่
ใส่ไข่ไม่ใส่นมของคุณยายนกอ่ะ ของเรา ใส่หมดทุกอย่างของเราอ่ะ
อันสองอันเนี่ยใส่หมดทุกอย่าง
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบห้าบาทครับ
ฮะ
หกสิบห้า
หกสิบห้าบาท
ครับ
อันไม่ใส่ไข่แผ่นเท่าไหร่
แผ่นละสิบห้าบาทครับใส่ไข่ยี่สิบ
อ๋อ อ๋อ
บังเอาของแม่ด้วยเด้อ
ครับ
ของแม่นะเอา สี่อัน
ครับ
ใส่หมดทุกอย่าง
ครับ
อ่า แม่คำใสหมวดปืนตั้งดัง สี่อัน เพราะว่าเบิ้ลเนี่ยป้าเอาใส่เบิ้ล มันไม่ได้ผ้าห่ม เอานี่มันสุดท้ายแล้วเอาไป
เดี๋ยวยายเอาห้าบาทให้ต่างหาก อันนี้แผ่นใหญ่จะให้แม่
เพราะว่าเจ็บเลย จะบางตั้งใจอ้าอาชาเลย
อันนี้ ไหนล่ะเหรียญห้าเมื่อกี้จับขึ้นมาอยู่ ไม่ยายมีอยู่เหรียญห้าก็ทอนมาให้ยายสี่สิบไง
ครับมีเหรียญมีแต่เหรียญ
ฮะ ไม่มีแบงค์เหรอ
ไม่มีครับ
โอ้ถ้างั้นก็ไม่ต้องยายไม่ต้องให้แล้ว ถ้างั้น
ครับ
ไม่มีแบงค์ยี่สิบเลยเหรอ
มีแต่ยี่สิบ
มีอันเดียว
ครับมีแต่
ยังไม่ได้ขายเหรอ
ขายมันแต่มีแต่แบบเออ
ปาดมีแต่เหรียญเหรอวะสันพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม
เออ ยายก็มีไม่ครบเหมือนกัน
มีแต่แผงเอยหน่อย
เออ ยายก็มีไม่ครบ
ครับได้ครับเดี๋ยว
โอเค
เหมือน
ทอนสามห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เหมือนกับว่าฟ้าแรง ลุกขึ้น ได้หรือยัง เก่งก็เก่งปั๊บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ป๊าดเหรียญลูกเงินอีกต่างหากเนาะบางเอ้ยเหรียญบาทอีก
มีแต่แบงค์ร้อยนะบ่มีครับ
ตายแล้ว โอ้เหรอ อ้าวนะทำให้แม่คำใส
ครับ
อืม ชุดแม่คำใสสวยมาก โอ้ย อันนี้คืองามคักแต่ไม่เจ็บนะนาง ป๊าดสวยจังเลย
ตามก็เอาละแม่คอยสิขายให้เจ้าสองร้อยห้าสิบเจ้ากล้าซื้อบอกคอยขายถูกที่สุด
อืม
อืมตัวสีส้ม
เอาไปก็ยังมาได้ใส่อยู่
ห้าเห็นบ่คอยขาย
เอาไปสีแดงกับบ้านได้ใส่อยู่ข่อยไปแก้เอวเฮ็ดใหม่พุ่น เอาไปลงทุนเฮ็ดใหม่นั่น
แก้ดอกคอยใส่ไปโลดคอย แอวมันอยู่ตรงไหนพันเข้าไป
ไม่
จืดมาโลด
เอาไปทำเป็นซิปไง เอาไปทำเป็นซิปไม่เอาอย่างยืด คือไปใส่ซิปเลย
ไม่ต้องใส่ซิปแหละป้ายแล้วก็ยืด
ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ซิปเลย สวยด้วย แล้วไม่มียางยืด ไปเอายางยืดออกแล้วก็ซื้อซิปมาใส่ ดูผ้าแม่คำใส เอฟ ซี ใครอยากได้โทรมาเด้อนี่ โอ้เพิ่นมีทุกอย่างมีหลายคักมีเสื้อลำน้ำเด้อพี่น้องนี่
เอฟซีกี่คน
เสื้อลำก็มีนี่ เอฟ ซี หยังก็ถ่ายคลิป สิไปถ่ายองค์ปู่เดี๋ยว้นี้น่ะ
ว่าแล ว เคยกินไม่กิน
บ้านแม่คำใส
ถ้า
หมวดปืนเด้อเด้อเอฟซี
คอย ว่าจะกินหยังแหละโอ้เขาดีใจหุ้มงมเลยว่ะ เพราะว่าคอยกินหลาย คอยบ่